คุณสมบัติอันนึงเนาะที่ผู้หญิงต้องการในตัวผู้ชายก็คือ ความมั่นใจในตัวเองอ่าผู้ชายติ่มๆแบบเอ้ยรักเดียวใจเดียวอะไรเงี้ยแต่เขาจะมีความแบบคล้ายๆไม่มั่นใจในตัวเองประมาณนึงนะหรือแบบไอ้พวกแนวแก๊งสเตอร์หน่อยอะไรเฮ้ยคนนี้ดูมั่นใจในตัวเองมากผู้หญิงเนี่ยจะชอบคุณสมบัติอันนี้มากของผู้ชายการที่เป็นแบบ alpha male เป็นผู้นำเป็นอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆในฝูงในอดีตอะผู้ชายที่มีลักษณะแบบเนี้ยมันคือจ่าฝูงอะเป็นผู้ชายที่จะหาอาหารมาให้เขาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าผู้หญิงไม่ได้คิดอย่างนี้ทุกคนนะไม่งั้นเราคงไม่เจอผู้หญิงที่แต่งงานกับคนติ่มๆนะเขาจะชอบผู้ชายแบบลักษณะนี้เพื่อมองวางแผนในระยะยาวเออคนนี้มาปุ๊บเขาจะช่วยฉันดูลูกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้หญิงอีกแบบนึงก็อาจจะมอง attribute ที่แบบมีความแข็งแรงที่แบบว่าจะได้ยีนที่ดีมาจากผู้ชายอะไรเงี้ยแต่ผมต้องบอกก่อนไม่ใช่ผู้หญิงแบบมองแบบนี้ใน ระดับ conscious เนาะคือเขาไม่ได้แบบว่าโอ้ยฉันจะชอบผู้ชายแบบนี้เพราะเดี๋ยวฉันจะเอายีนของมันมามันเป็นลูกของฉันอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นระดับ unconscious คือเราไม่รู้ตัวว่ามันเกิดขึ้นชัดเจนก็คือผู้หญิงสิ่งที่เขาดูคือผู้ชายคนนี้สามารถที่จะดูแล ฉันและลูกของฉันได้ไหมมันคนละมุมมองไงถ้าในเชิงวิวัฒนาการผู้ชายจะมองหาผู้หญิงที่มีคุณสมบัติในแง่ยีนที่ดีให้ลูกออกมามีความแข็งแรงเพราะฉะนั้นความสวยมันแสดงถึงความสุขภาพที่สมบูรณ์ไม่แบบปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวเนี่ยลูกออกมาก็จะได้แข็งแรงส่วนผู้หญิงจะมองในเชิงว่าลูกออกมามันเลี้ยงยากเพราะฉะนั้นก็จะมองในเชิงว่าเฮ้ยผู้ชายมีคุณสมบัติอะไรที่จะช่วยเขาเลี้ยงบ้างมากกว่ายีนแค่แข็งแรงเป็นหลัก